อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสินนท์บานนามาแล้วพี่น้อง สินนท์บานนามาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทั้งมุมนั่น
มื้อนี้คลิปนี้พี่น้องเฮากับสิพาพี่พาน้องไปใส่รอบพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องไปใส่รอบไปซ้อมพี่น้องไปซ้อมมื้อนี้ กับรถซาเล้งเฮาเอาขึ้นเรียบร้อยพี่น้องใส่อยู่นำแล้วสี่หาลังเอาลงไปตื่มอีกสองมื้อนี้พี่น้องอุปกรณ์เฮาก็เตรียม รอบขึ้นรถ ซาเล้งเฮาเรียบร้อย
กินกินให้พี่น้องเห็นในที่มันกินนะ
มังหินพร้อมพี่น้องเอ้ยแล้วก็เสือกเฮาพี่น้องเตรียมพร้อมเรียบร้อย ไปพี่น้องพอกันอยู่ นำอยู่คลองแล้วพี่น้องหอดคลองแล้วพี่น้องหอดคลองแล้วบาดนี้ แต่เฮายังบ่หอดหมองเฮาสิใส่พี่น้องหมองเฮาใส่กับสิไปเลาะใส่หมองซีแถวใต้ๆไปละแถวนี้มัน มันแบบจักแบบใดพี่น้องบ่เคยใส่หั้นนะไปใส่หมองเคยใส่ทางใต้ไปแล้วพี่น้องหอดเรียบร้อยพี่น้องนายถ่ายเฮาก็สุดยอดพี่น้องบ่แม่นในนี้ ลงไปอีก
เนี่ย
นายถ่ายเขาก็สุดยอดพี่น้องพายเรือติ้งติ้งติ้ง น้ำคลองขึ้นพี่น้องขึ้นไล่เติบมือนี้บ่ได้ลงมาแต่เช้า ลงมารอบ ค่ำๆพี่น้อง นี่ก็แม่นรอบเฮาพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่นี่
นี่ก็แม่น
สวยงาม
มัดหินก็เรียบร้อยพี่น้อง มัดหินเสร็จเรียบร้อยก็มีแต่เสือกบาดนี้เฮาสิผูก ให้ผูกนั่นแหละพี่น้อง หมองรักนั่นละนะ คือจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ๆแน่ที่ครึ่งๆแนะนำกำลังขึ้นพี่น้องผูกเท่านี้จะมันจมพี่น้อง ผูกในหันละ ในหมอง ต้นไม้ต้นนั้นละพี่น้องเอ้ย ใส่ซองลางพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าสิใหญ่ชุดลงมานำแต่ว่าอันนี้ใส่ ใส่จะก่อนซองลางอันนี้นะตัดไม้เข้าไปในหันเนาะ เฮาสิให้มือกล้องคนจับให้จังน้อยเฮาสิตัดไม้โป๊ะๆเป๊ะๆจังน้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพอพอทางเข้าไปจังน้อยนี่นะ แล้วแหละพี่น้องเหลือแต่ขั้นตอนตัวทิมบัดนี้พี่น้อง ทิมลงน้ำบัดนี้ให้เพิ่นทิมลงน้ำก่อน เอาทิมลงเลย
เฮ้ยคอยไปทีไปทันนี่เป็นหยัง
เอาเอาลง ปล่อยลงมันมาเด้อ
มาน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 
มัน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 พี่น้องลงแล้วลงแล้ว ปล่อยเสียกลงแล้วคือบ่อยากจมเนาะ
นั่งเขา
หินใหญ่หินหน่อยๆหนึ่งมันบ่อยากจมบ่ มาเด้อพี่น้องมาแล้วลงแล้ว
พูดเลยเฮ้ยรอบมันพูด
ฮะ
พูดเลย
พอดีเขาไต่นะบ่
เออเขาใต้เห็นเลย
อืม
แห้งคักอีกสิบอก
ลงแล้วพี่น้อง คือบ่อยากไล่ไปนะให้มันมันของนั่นลงไปเนาะ บ่อยากไล่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม อยู่กันนะ
ล้างแรกลงแล้วพี่น้อง ล้างสอง ให้เพิ่นมัดหินมันยังใส่กันน้อง
ติดตามมา
อืมเพิ่นมัดหินมันยังใส่ก็ดอกล้างที่สอง ด้วยใส่นี่บ่เฮ้ย นี่นี่นี่
เนี่ยที่โต
นี่นี่บ่เนาะ ใส่นี่นี่ถิ่มลงนั่นนี่มันสิมานอยู่บ่
เนี่ยที่โต
เป็นปลาอยู่บ่
โอ้ยน้ำอะไรบ่ขึ้น
น้ำบ่จากไหลเนาะ
โอ้โหนั่นนั่นนั่น
ไปมองน้ำไหลเนาะ
น้ำอะไรเนี่ย
หาผมก็หินไปลงมองน้ำไหลน้ำยังซะก่อน
อ่า ปลามันเด้อโทรศัพท์นี่
อัน
จับไปอยู่เพื่อ
ล้างที่สองพี่น้อง มัดเรียบร้อยเพราะไม่หน่อยมัดสอง สองดานพี่น้อง มัดสองดาน
ถูกความมั่นใจ
ความมั่นใจพี่น้อง รอบล้างที่สองครับพี่น้องกำลังสีลงเลยได้พี่น้องเอ้ย อืม แต่มันก็สิอยากยุ่งยากเลยพี่น้อง
อืมกับอุปสรรค
อืม อุปสรรคกับการจับกล่องจับเหือพี่น้องเอ้ย
เอาปลาแม่น่ะจะไปดึงไม่ยังมันมองเลยนั่น
อืม อันนี้นะ เดี๋ยวก่อนพี่น้องให้ให้เพิ่นจับกล่องให้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เอากล่องจับจับ
ให้เพิ่นจับกล่องให้ก่อนจังหน่อย พี่น้องที่ทีมล้าง ที่สองเลยพี่น้องเอ้ย ทีมล้างที่สองเลยรอบเข้าก็ได้ ล้างหนึ่งถิ่มแล้ว
จริง
ท่านถิ่มลงตื่นมันก็บกคักพี่น้อง ให้มันรีบเข่าตะพังพี่น้องเอ้ย ให้มันรีบเข่าตะพัง ให้มันสีสนๆแน่ นี่ อ้าว ลงไปเลย
จมมิบ
ร้อยพี่น้องล้างที่ซองก็ลงไปแล้ว ล้างที่ซองลงไปแล้ว โอ้สูงในการเลย สูงตรงยังในการขนาดว่า ล้างที่ซองเขาก็ลงแล้วพี่น้องเขาก็สีขึ้นไปง่าย ล้างเครื่องลงอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ง่ายคือบ่ง่ายแต่ว่าพี่น้องเพราะว่าเขาลงมาใส่รอบมันนี่พี่น้อง ใส่ซองล้างหนึ่งดอกแต่ว่าเขาก็ เมืองธรรมศาสตร์พี่น้องทิวทัศน์แถวแคมคลองคือเก่าตอน สองสามโมงพี่น้องตอนนี้เพิ่นตีของแรกตึมๆพี่น้องเพราะว่าเขาไปลงตอนเช้าพี่น้องตอนเช้ามันยากเวียกนั่นนี่พี่น้องเขาก็บ่ได้ลงมา เอาลงมาตอนนี่ขี่ห้าน้ำกันพี่น้อง มาพี่น้องได้ขี่ห้าน้ำกันกับชิโนมันนานนะพี่น้องขี่ห้าน้ำกันอืม รอขึ้นไป ยามรอบซะก่อน
นั่นพี่นี่
บอเร่งแห้งบ่ได้ เร่งแห้งนั่นมันจากดับ ต้องคอยนึงขึ้นจักหน่อย เออ คอยเออไปเลยจังไปเลยจังคอยนึงขึ้น
นั่นนี่
เหือกับเหือหน่อยพี่น้องจักหน่อยมันอยากดับอยากยังแดแรงตัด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  มันบ่อยากสะดวกมันอยากคัดของจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อืม ไปง่ายรอบซะก่อนพี่น้องธรรมศาสตร์พาพี่พาน้องขี่เหือเลาะส้ม อัน ธรรมศาสตร์พี่น้องทางฝั่งลาวพี่น้องมื้อนี้ ทางประเทศลาวเฮาพี่น้องหน้าพองท่าพี่น้องเอ้ย เขตนี้เฮาเลาะเหือ ขึ้นเบิ่งมีแต่ปลอมรอบหมดแล้วพี่น้องอันนี้อันลักเกเด้นั่นเป็นลักจันพี่น้อง แต่ของเฮาบ่มีจันพี่น้องปีนี้เฮาไปใส่แต่รอบจันเฮามุดน้ำบ่เก่งพี่น้อง เฮาบ่ค่อยมุดน้ำแล้วเฮาก็ใส่รอบแบบบ่ลงน้ำ ใส่แล้วสองรางเป็นไปง่ายแต่เทิงลงมาอีกพี่น้อง อืม พยายามรอบไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮามาใส่ รอบ ใส่แล้วสองรางแต่นี่ก็แม่นของเฮาพี่น้องเฮายังบ่ได้ยามพี่น้องเฮาก็ใส่รอบลงมา น้ำเลิกพี่น้องแต่นี่น้ำตะพังถ้าตะพังนี่น้ำแห้งน้ำเลิก เบิ่งธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อ ก็มาซองกับหมู่เฮาพี่น้องมื้อนี้ อืม แดดกระดอกบรรยากาศตอนนี้ สีบดบดพี่น้อง บรรยากาศสีบดบดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปย่ายล้างเทิงลงมาอีกสองลาง ภารกิจใส่เบ็ดเออใส่หลอบของเราใส่เบ็ดแต่ก็โทษเข้าไปแล้วพี่น้องใส่หลอบของเราพี่น้องกาสีเสร็จสิ้นแล้วนะพี่น้อง ขึ้นขี่เหือขึ้นไป พี่ให้น้องเบิ่งธรรมศาสตร์พี่น้องแคมโค้งนำ นำกำลังขึ้นพี่น้องตอนนำกำลังขึ้นมื้อนี้ขึ้นแห้งพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นแห้งอะไรขึ้นหลาย มื้อนี้ขึ้นหลายก็ว่ามื้อวานพี่น้องลงมาว่านนี่บ่หลายปานใดมื้อนี้สัตว์จวดๆขึ้นมาเลย น้ำก็ไหลแห้งบ่ได้พี่น้องน้ำขึ้นแล้วก็ค้อนไม้ก็ไหลไหลเติบอยู่พี่น้อง ทางฝั่งตรงข้ามนี่เป็นฝั่ง อันชนุมานพี่น้องเป็นบ้านโคกสารพี่น้องเอ้ย เพื่อชนุมานพี่น้องจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องทางฝั่งไทย ฝั่งเฮากับอันพังทาพี่น้อง เออจันเขาเจ้าลั่นพี่น้องเอ้ยนะ เออจันเพิ่นลั่นได้ฮะเนาะ เจ้าของเขาเจ้าบ่มายามพี่น้องเอ้ย อืม อ่าสิได้ลั่นเลยพี่น้องเขาใส่ภารกิจเขาใส่นี่ ตัวนี้เขาใส่รอบพี่น้องอากาศเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว อืมก็พบพ่อ คลิปหนาให้เก่าพี่น้องเอ้ยอืมไปแล้วพี่น้องไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาหน้าด้วยพี่น้อง เลาะชมธรรมศาสตร์แคมโขงทางสปปลาวพี่น้อง อ่าขอบใจลงหนาพี่น้อง เขียวสดงดงาม